สวัสดีทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องทำทำไม The Diary แล้ววันนี้เราก็จะพาทุกคนไปนั่งเรือเที่ยวในกรุงเทพกัน ก่อนอื่นเราก็จะนั่ง บี ที เอส ไปลงสถานีสะพานตากสินกันก่อนนะ พอถึงแล้วเราก็จะไปขึ้นเรือเพื่อที่จะไปเที่ยวกัน ซึ่งเราจะไปลงกันที่ท่าเรือสี่พระยาเพื่อที่จะไป River City กันนะทุกคน ซึ่งถ้าใครชอบพวกงานศิลปะเนี่ยก็ควรจะมาที่นี่เลยนะ เพราะว่ามีนิทรรศการต่างๆจัดขึ้นตลอดเลย เราก็จะเดินเพลินๆได้เรื่อยๆเลย หลังจากที่เราเดิน River City เสร็จแล้วเนี่ยเราก็มาแวะกินข้าวกันก่อนเลย ซึ่งร้านที่เรากินเนี่ยคือร้านข้าวหน้าไก่สูตรโบราณนะทุกคน อร่อยมากๆเลย หลังจากกินข้าวเสร็จนะ เราก็จะมาหาเครื่องดื่มเย็นๆดื่มกันที่ตลาดน้อยนะทุกคน และที่ที่เราจะไปก็คือบ้านโซเฮงไถนั่นเอง
เขาทำสระว่ายน้ำขึ้นมา
อ๋อ
เพื่อสอนดำน้ำ
จริงเหรอ
ใช่
อ๋อ หลังจากที่เราสั่งเครื่องดื่มกันเสร็จเราก็จะขึ้นไปข้างบนเพื่อที่จะหาที่นั่งกัน
หรือแบบที่ฟังก็ได้ยินแต่ว่าไม่รู้ว่าเลขอะไร มันคือของเราจริงๆนะ มันละลาย เดิน เดินไม่ว่าใช่
ที่นี่ก็คือนั่งดื่มน้ำอร่อยๆ ชมบรรยากาศสวยๆ เพลินๆ ได้เลยนะทุกคน คือแบบไปนั่งแล้วแบบชิลมากๆ แล้วหลังจากเรานั่งชิลๆกันมาพักใหญ่ๆแล้วเนี่ย เราก็จะเดินกลับทางเดิมเพื่อที่จะไปขึ้นท่าเรือที่กรมเจ้าท่านะทุกคน ซึ่งที่ถัดไปที่เราจะไปเนี่ยก็คือวัดอรุณ เราก็นั่งรอเรือกันสักพักใหญ่ๆเลยแหละ นั่งเรือมาแป๊บเดียวก็ถึงวัดอรุณแล้วนะทุกคน ถึงอากาศจะร้อนไปสักหน่อย แต่ที่นี่ก็สวยมากๆเลยนะ ถ้าใครมาก็อย่าลืมแวะมาถ่ายรูปกันล่ะ
เจอสองนิ้วแบบไม่ไหว
หลังจากนั้นเราก็จะขึ้นเรือไปต่อกันที่วังหลัง เพื่อที่จะไปกินอรไทยซูชิวังหลังกัน แล้วระหว่างทางเนี่ยก็มีการเดินเล่นซื้อของอยู่นิดหน่อยเหมือนกัน ตอนที่เราไปก็เป็นเวลาบ่ายๆแล้วคนก็เยอะนิดหน่อยนะ ก็เลยต้องรอคิวกันหน่อยนึง ตอนที่เราสั่งไปเราก็สั่งสั่งไปพอกินข้าวจริงๆก็เยอะเหมือนกันนะทุกคน ไม่รู้เลยว่าสั่งเยอะขนาดนี้ตั้งแต่เมื่อไหร่ แต่ก็ อร่อยดีนะทุกคนแป๊บเดียวก็กินหมดแล้ว ตอนแรกอะเราก็จะไปหาของกินกินกันต่อที่ท่าน้ำนนท์แต่ว่าอิ่มมากๆเลยไม่ไหวแล้ว ก็เลยว่าจะไปเดินเล่นที่เซ็นทรัลเวสเกตแทนนะทุกคน โอ้ใช่แล้วเราก็ไปซื้อหมวกมาใบหนึ่งที่วังหลังด้วยแหละ น่ารักมากๆเลยนะ เขามองกล้องแล้วรู้สึกเหมือนจะเมาเรือเลย
ไม่เมา
เขาไม่ไหวแล้วเขาปิดกล้องแล้วยังเหรอ
ยัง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  ถือไว้อย่างนั้นแหละ เฮ้ยรถไฟผ่านพอดีเลยมั้ง เออถือกล้องไว้อย่างนั้นแหละ
จริงๆนั่งเรือเที่ยวก็คือวิวสวยมากๆเลยนะ แต่ว่าถ้าเกิดว่าใครนั่งแล้วรู้สึกมึนๆนะอย่าเอาโทรศัพท์ขึ้นมาจ้องนะ เพราะว่ามันจะมึนมากๆเลย เราจะนั่งไปเรื่อยๆจากตอนแรกอะที่เราจะไปขึ้นที่ท่าน้ำนนท์ใช่ไหมเราก็จะเปลี่ยนไปขึ้นที่สะพานพระนั่งเกล้าแทน แต่ว่าเราจะไปขึ้น เอ็ม อาร์ ที สายสีม่วงที่สถานีไซม้านะ เพราะว่าเราอยากเดินข้ามสะพานข้างบนเพื่อดูวิวกันก่อน พอเราถึง เอ็ม อาร์ ที เนี่ยเราก็จะนั่งต่อไปลงที่สถานีตลาดบางใหญ่เพื่อที่จะไปเซ็นทรัลเวสเกตกัน มาถึงเซ็นทรัลเวสเกตสิ่งแรกที่เราทำกันก็คือเดินเข้ามาดูเฟอร์นิเจอร์ที่ ikea กันก่อนเลย ถ้าใครกำลังหาไอเดียแต่งห้องก็มาที่นี่ได้นะทุกคน เดินเพลินๆสนุกดี
นี่มีวิวของจริงด้วย
เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย
มีวิวของจริงด้วย
สุดยอดไปเลย
คือแบตเราจะหมดนะทุกคน เราก็เลยว่าจะปิดคลิปกันตั้งแต่ตรงนี้ แต่ว่าแต่ว่าแต่ว่าระหว่างที่เราจะเดินกลับเนี่ย ต้นตาลก็แวะตัดแว่นกันแป๊บหนึ่งทำให้ กว่าเราจะได้กลับบ้านเนี่ย ก็คือลุ้นระทึกสุดๆเลยว่าจะทันรถเมล์คันสุดท้ายหรือเปล่า เพราะว่าตอนแรกเนี่ยแค่ว่าจะแวะดูแว่นแค่แป๊บเดียวแต่ไปไปมาๆก็คือต้นตาลก็ได้ตัดแว่นนะ แล้วก็แบตเราสองคนทั้งสองคนเลยนะ ก็จะหมดกันหมดแล้ว เหลือกันคนละไม่ถึง สิบเปอร์เซ็นต์ เลย ก็คือเป็นนาทีชีวิตลุ้นระทึกสุดๆว่าจะได้กลับบ้านหรือเปล่า สุดท้ายเราก็กลับถึงบ้านกันอย่างปลอดภัยนะทุกคน ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า อย่าลืมกด subscribe กดไลค์กันนะ บ๊ายบาย